สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายธานินทร์ไกรวิเชียรอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตองคมนตรี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพนายธานินทร์ไกรวิเชียรอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตองคมนตรี ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการนี้ด้วย นายธานินทร์ไกรวิเชียรเกิดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เป็นบุตรของนายแหกับนางผอบไกรวิเชียรสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปริญญานิติศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองต่อมาเดินทางไปศึกษาต่อด้านกฎหมายณ London School of Economics และสำเร็จเนติบัณฑิตอังกฤษจากสำนักเกรซอินประเทศอังกฤษเมื่อปี สองพันห้าร้อยเอ็ด นายธนินทร์ไกรวิเชียรเริ่มรับราชการในตำแหน่งผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์เคยดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเชียงใหม่ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาและเป็นอาจารย์สอนวิชากฎหมายที่สำนักอบรมศึกษากฎหมายของเนติบัณฑิตยสภารวมถึงสถาบันการศึกษาต่างๆนอกจากนี้ยังเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทยได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบสี่ ของประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยได้เริ่มมาตรการสำคัญหลายประการเช่นจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.และแต่งตั้งสตรีเป็นรัฐมนตรีครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยและได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งองคมนตรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและจงรักภักดีมาจนสิ้นราชการและได้ปฏิบัติหน้าที่ประธานองคมนตรีชั่วคราวตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม ถึง หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า และยังเคยดำรงตำแหน่งกรรมการตุลาการรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกรรมการบริหารมูลนิธิอนันทมหิดลและอื่นๆนายธนินทร์ไกรวิเชียรได้ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอุทิศตนเพื่อบ้านเมืองและสถาบันพระมหากษัตริย์โดยได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นปฐมจุลจอมเกล้ามหาปรมาภรณ์ช้างเผือกมหาวชิรมงกุฎและเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เก้าชั้นที่สอง ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับคุณหญิงคาเรนไกรวิเชียรมีบุตรธิดาห้าคน นายธนินทร์ไกรวิเชียรถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดสุรินทร์ เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ ยี่สิบเก้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ปัจจุบันมีบุคลากรทางการแพทย์และอาสาสมัครรวม สองพันสี่ร้อยแปด คนโดยโปรดให้ออกหน่วยปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีผู้ป่วยได้รับการตรวจรักษาโรคทั่วไปบริการแพทย์แผนไทยและทันตกรรมรวม สามร้อยสาม คนส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้ออักเสบรองช้ำและทางเดินปัสสาวะอักเสบในการนี้ทรงเยี่ยมและพระราชทานเงินสงเคราะห์แก่ผู้ป่วยนำเฝ้าอายุ สี่ เดือนถึง หกสิบห้า ปีรวม ห้า คนซึ่งป่วยด้วยโรคมะเร็งต่อมหมวกไตลุกลามไปสมองหัวใจพิการแต่กำเนิดมะเร็งปอดภาวะกระดูกเชิงกรานไม่เจริญและระบบประสาทควบคุมกระเพาะปัสสาวะผิดปกติและโรคหลอดเลือดสมองตีบโดยทรงซักถามอาการของผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดด้วยทรงห่วงใยพร้อมกับมีพระวินิจฉัยร่วมกับแพทย์และส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์และโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาโดยทรงรับผู้ป่วยสี่คนเป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ ในการนี้พระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการและอนุกรรมการเข็มเครื่องหมายพอสวเข็มพระนามาภิไธยสวและโล่แก่เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครพอสวจังหวัดสุรินทร์รวม สองร้อยยี่สิบหก คนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจหลังปฏิบัติงานให้การรักษาพยาบาลป้องกันโรคส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนในท้องถิ่นธุรกันดารห่างไกลอย่างต่อเนื่องซึ่งในปีนี้ได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวเจ็ดครั้งผู้ป่วยรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนและยังจัดกิจกรรมต่างๆเช่นกิจกรรมเฝ้าระวังทางทันตสุขภาพของนักเรียนชั้นประถมศึกษาในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนหนึ่งโรงเรียนนักเรียนได้รับบริการทันตกรรม สามสิบสี่ คน โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้เลขาธิการมูลนิธิพอสวนำสมาชิกพอสวจังหวัดสุรินทร์ประกอบด้วยแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์อาสาสมัครเฝ้าและร่วมกันขับร้องเพลงใจดวงหนึ่งถวายก่อนมีพระดำรัสและพระราชทานพรแก่สมาชิกพอสวโดยทรงกล่าวถึงความสำคัญของการให้กำลังใจกันและกันซึ่งสามารถเยียวยาจิตใจของผู้ป่วยและผู้ประสบภัยที่อาศัยอยู่ตามศูนย์พักพิงให้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป
นอกจาก รักษาโรคแล้ว พี่ก็อยากขออีกอย่าง คือไหนๆไปรักษาเขาแล้ว ขอให้ ช่วย ในด้าน ให้เขามีกำลังใจ ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ ขอให้ ดวงพระวิญญาณ ของ ทูลกระหม่อมพ่อ คือในหลวงรเก้า ทรงปกปักรักษา ชาวพอสว ให้ ปลอดภัยจากพยันตราย ทั้งปวง และ ทำงาน ได้อย่างดี ขอให้ทุกคน มีสุขภาพ ที่ดีด้วย
จากนั้นพระราชทานถุงยางชีพแก่ผู้ราชการจังหวัดสุรินทร์และผู้แทนหน่วยทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนรวมหนึ่งร้อยชุดก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมราษฎรจากตำบลต่างๆในพื้นที่อำเภอศรีขอรภูมิเช่นตำบลระแงงตำบลผักไหมและตำบลตรึมที่มาเฝ้าส่งเสด็จเป็นจำนวนมาก
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชประจำวันเสาร์สิ้นเดือน เวลาเก้านาฬิกาวันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลสังฆทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์และผู้เคารพเลื่อมใสจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบแปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงเป็นเจ้าวาดวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่สี่พระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบัน ตลอดพระชนชีพทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อการพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์และประเทศชาติทรงพัฒนาระบบการศึกษาชั้นสูงของคณะสงฆ์ไทยมีผลงานพระนิพนธ์ทั้งร้อยแก้วและร้อยกรองจำนวนมากทรงสร้างและทรงอุปถัมภ์วัดสำนักเรียนพระปริยัติธรรมมหาวิทยาลัยโรงเรียนโรงพยาบาลและสถานศึกษาต่างๆโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาพระอัฐิสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณวาดวาสโนสมเด็จพระสังฆราชขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์
องคมนตรีเปิดโรงงานผลิตน้ำดื่มโครงการหลวงณศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยจังหวัดเชียงใหม่ บ่ายวันนี้พลเอกกัปนาถ รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารเมื่อที่โครงการหลวงเป็นประธานเปิดโรงงานผลิตน้ำดื่มโครงการหลวงณศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่และได้เยี่ยมชมกระบวนการผลิตน้ำดื่มโครงการหลวงซึ่งเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เดิมเป็นโรงงานขนาดเล็กเพื่อผลิตน้ำดื่มสำหรับอุปโภคบริโภคภายในศูนย์และหน่วยงานของมูลนิธิโครงการหลวงต่อมาได้รับการสนับสนุนจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตรวจสอบคุณภาพน้ำพบว่าเป็นแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติคุณภาพสูงเหมาะสมสำหรับการพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์น้ำดื่มและน้ำแร่ของโครงการมูลนิธิโครงการหลวงได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ดำเนินโครงการผลิตน้ำดื่มและน้ำแร่ในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพัฒนาต่อยอดศักยภาพการผลิตน้ำดื่มน้ำแร่ขึ้นโดยติดตั้งระบบการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยมีกำลังการผลิตสูงถึง สี่แสนสามหมื่นสองพัน ขวดต่อเดือนผ่านการประเมินคุณภาพตามมาตรฐานความปลอดภัยจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอุดมด้วยแร่ธาตุที่จำเป็น เก้า ชนิดและผ่านระบบกรอง Ultrafiltration System ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขและกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์